สวัสดีค่ะ ห่างหายจาก Socialcam ไปหลายวันมากๆ วันนี้เนี่ยกำลังรอไปแรด ก็เลยมาร้องเพลงแบบแรดๆมาให้แฟนๆ ที่น่ารักพี่โบกัสฟังแล้วกันนะคะ เพลงนี้ชอบมากเพราะว่าเราไปฟังมาจาก The Voice ค่ะ ชอบมาก
เคย
ได้ยินมาว่าความรักทำให้คนเราตาบอด เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้หัวใจเป็นทุกข์ เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้เรามีความสุข
แต่ตัวฉันคิดว่าความรักทำให้เรากลาย
เป็นเด็ก
ไม่ใช่
เป็นเด็กน้อย
ยังคอยโทรศัพท์เช้าเย็น ใจก็มีงองแง ไม่มีใคร
จะฟ้า
คนมี
ความรักมักจะดูเด็กลงละนิดนึง คนมีความรักมักไม่ไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำหน้าตาบึ้งตึงอยากจะซึ้งอยากตอนนี้อยากจะซักแค่ขอนิดนึง